คุณรู้หรือไม่ว่าทำไมขั้วโลกใต้ถึงไม่มีหมีขั้วโลก ถึงแม้ทั้งสองดินแดนจะได้ชื่อว่าขั้วโลกเหมือนกัน แต่มันกลับมีสัตว์ที่อาศัยอยู่ต่างกันโดยสิ้นเชิง ขั้วโลกเหนือจะมีสัตว์เจ้าถิ่นคือหมีขั้วโลก แต่ไม่มีนกเพนกวิน ส่วนขั้วโลกใต้จะมีเพนกวินจักรพรรดิอาศัยอยู่ แต่ไม่มีหมีขั้วโลก ซึ่งสาเหตุที่ทั้งสองดินแดนมีสัตว์เจ้าถิ่นไม่เหมือนกัน เพราะหมีขั้วโลกเกิดและวิวัฒนาการอยู่ที่ขั้วโลกเหนือ และมันคงไม่เก่งพอที่จะเดินข้ามโลกไปยังขั้วโลกใต้ และถึงแม้ว่าผืนทวีปของโลกจะเคลื่อนตัวตลอดเวลา แต่ขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ก็ไม่เคยบรรจบกัน ทำให้หมีขั้วโลกไม่สามารถอพยพไปยังพื้นที่ใหม่ และอาศัยอยู่แค่เพียงขั้วโลกเหนือเท่านั้น นอกจากนี้ถึงแม้เพนกวินจักรพรรดิจะได้ชื่อว่าอาศัยอยู่ที่ขั้วโลกใต้ แต่อันที่จริงแล้วพวกมันอาศัยอยู่แค่ขอบชายฝั่งเท่านั้น เพราะมีอุณหภูมิที่อุ่นกว่า ซึ่งพื้นผิวของทวีปขั้วโลกใต้มีอุณหภูมิติดลบถึง ลบห้าสิบห้า ถึง ลบหกสิบสอง องศาเซลเซียส จึงมีเพียงเบลจิกาแอนตาร์กติกาที่สามารถอาศัยอยู่ได้ มันคือแมลงเพียงชนิดเดียวที่อยู่รอดณใจกลางขั้วโลกใต้ได้ และช่วงชีวิตของมันมีอายุเพียง สิบ วันเท่านั้น